สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนเป็นชุดผ้าเบรกหลังนะครับ เป็นฝักเบรกนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าเบรกแท้นะครับ ของนะครับ Toyota Vigo นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ ปี สองพันห้า นะครับ ก็คือผ้าเบรกหมดนะครับ เปลี่ยนตามรอบนะครับ ขั้นตอนแรกก็นะครับทำการขึ้นล้อนะครับ เนี่ยตำแหน่งที่ผมขึ้นก็ประมาณนี้นะครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับ แล้วก็ทำการถอดล้อนะครับ เนี่ยตัวนี้จะมีเป็น รูน็อตนะครับสำหรับ ดันตัวชุด ฝานะครับ ฝาดรัมเบรกนะครับ นี่ครับ ออกมานะครับ ตัวนี้ใช้เป็นน็อตนะครับ เอ็ม แปด นะครับ เอ็ม แปด หนึ่งสองห้า นะครับ ครับผมจะไม่เคาะนะครับ แล้วก็ ไม่งัดออกมานะครับ ตอนนี้เราต้อง ปลดเบรกมือก่อนนะครับ แล้วก็หาไม้นะครับรองล้อไว้นะครับ ปลดเบรกมือนะครับ แล้วก็ใช้น็อต เอ็ม แปด นะครับ ดันออกมานะครับ นี่ครับ ดันออกมาเรื่อยๆนะครับ ขันน็อตเข้า เรื่อยๆนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ก็จะ ดัน ตัวฝาดรัมเบรกออกมานะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ต้องอย่าลืมนะครับ อย่าลืมปลดเบรกมือนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ ผ้าเบรกเกือบหมดนะครับ จากนั้นก็นะครับ ใช้ครีมนะครับคลายสปริงออกนะครับ จากนั้นก็ ปลดคลิปล็อกนะครับ ตัวชุด ขาตั้งนะครับ ขาล็อก ตัวถ่างฝักเบรกนะครับ นี่ครับเราก็จะสามารถ ปลดสปริงออกมาได้นะครับ สปริงกับชุดขาตั้งนะครับ ขาตั้งความถ่างของฝักเบรกนะครับ ต่อไปก็นะครับ ปลดนะครับชุด คลิปล็อกเป็นคลิปล็อกตัว เบรกมือนะครับ คลิปล็อกขาเบรกมือนะครับ ก็ใช้ครีมครับ ทางเราก็ใช้ครีมดึงออกมานะครับ นี่ครับปลดสปริงด้วยนะครับ นี่ครับ ก็จะหลุดออกมานะครับทั้งชุด ตัวนี้เป็นขาล็อกนะครับ ต่อไปก็ ปลดสปริงดันนะครับ ฝักเบรกนะครับ ติดอยู่กับตัวชุดเสื้อนะครับ นี่ครับ ใช้ครีมแล้วก็ดันเข้าไปหมุนนิดนึงนะครับ มันจะมีล็อกของมันนะครับ ดึงออกมา นี่ครับ ก็จะหลุดออกมาหนึ่งข้างนะครับ ส่วนอีกข้างก็ทำลักษณะคล้ายกันครับ ข้างนี้จะง่ายหน่อยนะครับ ไม่ไม่ติดอะไรนะครับ หมุนสปริงแล้วก็หมุนฝาล็อกสปริงก็จะหลุดออกมานะครับ จะมีล็อกแล้วก็ดึงออกมา ฝักเบรกนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ก็นะครับ ก็หมดไปเยอะนะครับ ผ้าเบรกนะครับ ของเก่ากับของใหม่นะครับ ต่อไปก็ทำความสะอาดนะครับ ผ้าชุบน้ำนะครับ เช็ด ผมจะไม่เป่านะครับ เพราะว่า ฝุ่นนะครับ ฝุ่นเบรกค่อนข้างอันตรายนะครับ ผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับ เช็ดออกนะครับ เช็ดคราบ ผ้าเบรกนะครับ คราบดินนะครับ ออกให้หมด ตอนนี้ผมเช็คแล้วนะครับ กระบอกเบรกยังไม่รั่วนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่นี้ถ้ารั่วก็ เปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่า เราได้ทำการถอด ฝักเบรกแล้วก็จะง่ายนะครับ ก็ทำการไล่น้ำมันเบรกทีเดียวเลยนะครับ จากนั้นก็เป่านะครับ เป่าให้แห้งนะครับ เนี่ยไล่เป่าให้แห้งเลยนะครับ เราก็จะมาเช็ดคราบอีกรอบหนึ่งนะครับ เช็ด คราบผ้าเบรกนะครับ นี่ครับ เช็ดประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ทาจาระบีบริเวณจุดหมุนนะครับ ขาผ้าเบรกนะครับ แล้วก็ใส่ผ้าเบรกใหม่เข้าไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ใส่คลิปล็อกนะครับ บีบให้แน่น แล้วก็ใส่ขาตั้งนะครับ ตัวนี้อย่าลืมหมุนนะครับ หมุนขาตั้งกลับด้วยนะครับ หมุนขาตั้งให้มันหุบเข้าไปนะครับ เพราะว่าผ้าเบรกเรายังหนาอยู่นะครับ ถ้าไม่หมุนก็ จะใส่ชุด ฝาดำไม่ได้นะครับ มันจะติดนะครับ จากนั้นก็ประกอบชุด ขาล็อกนะครับ ขาล็อกตัวตั้งนะครับ ตัวนี้จะไปกดตัวที่ ฟันนะครับ ฟันของตัวทางนะครับ ตัวตั้งนะครับ แล้วก็ใส่สปริงนะครับ เรียบร้อยหนึ่งข้างนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็อีกข้างหนึ่งก็ตัวนี้ข้างนี้ไม่มีอะไรครับ เกาะสปริงด้านล่างแล้วก็ ใส่ให้ตรงกับขาตัวตั้งก็ นี่ครับเข้าได้เลยครับ ต่อไปก็จะดึงสปริงนะครับ ดึงสปริงเข้ามานะครับ ใช้เป็นคีมนะครับ คีมดึงนะครับ นะครับ ดึงแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ก็จัดทรงนิดนึงครับแล้วก็ จัดตำแหน่งนิดนึงนะครับแล้วก็ เราก็จะทำการใส่สปริงตัว ดันฝักเบรกครับให้ติดกับเสื้อนะครับ ตัวนี้ก็ใช้วิธีเดิมนะครับดันเข้าไปแล้วก็หมุนให้ลงล็อกนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ อีกตัวก็ ทำลักษณะคล้ายกันนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ ส่วนชุดฝาดำแล้วก็ทำความสะอาดนะครับล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับใส่ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ หมุนนะครับต้องไม่ติดขัดนะครับ แล้วก็นะครับทำการเคาะนิดนึงนะครับเคาะเพื่อให้ ตัวฝัก กับตัวดรัมเบรกเข้าที่นะครับ นี่ครับหมุนประมาณนี้เลยนะครับลื่นๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ทำการตั้งนะครับ ฝักเบรกนะครับ ให้มันถ่างออกมานะครับเพื่อระยะเบรกได้จะได้ สั้นลงนะครับ ถ้าให้เบรกทำงานเต็มที่นะครับมันจะมีช่องสำหรับตั้งนะครับ จะอยู่บริเวณ ใกล้ๆกับท่อเบรกนะครับที่เข้ากับแม่ปั๊มนะครับ ก็การตั้งก็นะครับถ้าเรา งัดขึ้นนะครับไม่ได้นะครับไม่มีเสียงแล้วก็งัดลงนะครับ เพราะว่ามันจะติดตัว สลักนะครับป้องกันการคลายตัวนะครับ ก็งัดขึ้นนะครับ หรืองัดลงนะครับจนกว่านะครับแล้วจากนั้นเราก็ทำการหมุนด้วยนะครับ ให้ฝืนนิดๆนะครับ นี่ครับขอบคุณที่ตามรับชมครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับขอบคุณครับ